สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิ่งคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นแรงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะคะ หรือว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ หรือผู้ที่มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อเห็นคลิปใดซอยเบิ่งคลิปนั้นเนาะเห็นกันยามใดแชร์ยามนั้นคือว่าเป็นแรงใจซอยกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งไปถ่ายถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะมื้อนี้อีหลามีถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียด แต่ว่าไปแต่เช้าได้พี่น้องซื้อรายการก่อนบ่ายคลายเครียดอยู่ แต่ว่าอีหลาต้องไปแต่เช้าหลังจากที่มื้อคืนนี่แล้วงานที่ร้านปอกุ้งเผาหลักสี่นะคะ ร้านปอกุ้งเผาหลักสี่มื้อคืนนี่เห็นอีหลาว่าแล้วงานประมาณประมาณคือแล้วงานน่ะตีสองอ่าแต่กว่าจะได้กลับไปพักไปหยังนี่ก็ประมาณตีสามพี่น้องได้นอนอยู่ชั่วโมงหนึ่งว่าซั่นเนาะตีสามตีสี่อ่าตีห้าก็ตื่นจั่งซี้นะคะแล้วก็เตรียมตัวไปรายการไปถ่ายรายการหกโมงเช้านี่ต้องไปฮอดแล้วเพราะว่าต้องแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวแต่งตนคือว่าเนาะตามที่อีหล่าเว้าสู่เว้าสู่เราฟังนะคะกะมื้อนี้พอไปฮอดอ่าพอช่วงที่อีหล่ากินข้าวนะคะอีหล่ากินข้าวกะออกมาเว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พี่หมอนอิงกะถ่ายกะถ่ายคลิปกะเว้าให้ฟังอยู่ว่ามื้อนี้ TikTok นะคะ TikTok ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอืมของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะอ่าเข้าบ่ได้พี่น้อง TikTok เก่าที่ใช้อยู่คือลืมลืมรหัสผ่านจำบ่ได้ว่าซั่นอันในหัวสมองหล่ามีแต่งานตอนนี้เพิ่นว่ารหัสผ่านก็จำบ่ได้ ก็จำบ่ได้ก็เป็นตาเสียดายน่ะนะพี่น้องแต่จริงๆแล้วสาวน้ำยืนว่ามันจะมีวิธีมีวิธีกู้คืนอยู่ดอกมีวิธีที่จะแบบกดลืมรหัสผ่านหรืออิหยังหรือว่าไปลิงก์กับ Facebook ไว้บ่หรืออิหยังจั่งซี้ก็น่าจะมีวิธีกู้คืนอยู่ในส่วนของ TikTok อ่า TikTok อุ๋งอิ๋งที่เข้าบ่ได้ซึ่งมีผู้ติดตาม สามแสน กว่าคนเด้ค่ะพี่น้องค่ะมีผู้ติดตาม สามแสน กว่าคนเนาะอู้ยแหมบ่แม่นธรรมดาพี่น้องคือเป็นไผก็เสียดายแม่นบ่อีหล่าก็เสียดายอื้อ <laughs> เป็นสิเหงาๆเป็นสิเศร้าๆยามเว้าเว้าถึง TikTok นะก็เลยแบบมาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดตัวใหม่อ่าเปิด account ใหม่อ่าเป็น รัตนาพรหอมหวนเป็นชื่อจริงอ่านามสกุลจริงซึ่งเป็นภาษาอังกฤษน่ะนะคะพี่น้องซึ่งสาวน้ำยืนก็ได้เฮ็ดได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องไปติดตามอยู่จังใดก็ฝากพี่น้องไปซอยติดตามหลายๆแล้วกันนะคะในส่วนของ TikTok ตัวใหม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือถ้าเข้าตัวเก่าได้จะใส่ตัวเก่าก็จังติดตามถ้าฟังกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อนึงอันนี้บอกพี่น้องไปในคลิปเทื่อนึงแล้วแล้วก็ย้ำอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้ย้ำบอกข่าวพี่น้องอีกแล้วก็ก่อนหน้านั้นพี่น้องคะในมือที่ไปถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนี่ล่ะก่อนหน้านั้นเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งโพสต์นะคะโพสต์อ่าเป็นเทื่อแรกที่เพิ่นได้พ้อกันกับต้าวหยองอืมได้ร่วมงานกันกับต้าวหยองนะคะต้าวหยองแห่งวงระเบียบวาทศิลป์เนาะเป็นหมอลำดาวรุ่งดวงใหม่แบบวัยใกล้เคียงกันพี่น้องวัยใกล้เคียงกันแล้วก็ต้าวหยองนี่พัฒนามาจากแดนเซอร์เนาะจากแดนเซอร์โดยความสามารถด้วยหน่วยการหน้าตาหลายๆอย่างประกอบกันก็ก้าวมาเป็นหมอลำดาวรุ่งดวงใหม่ไฟแรงอ่างานหลายแต่ว่ามาก่อนมาก่อนอุ๋งอิ๋งอยู่มาก่อนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บัดนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับโพสต์ว่าวันนี้เจอพี่ต้าวหยองตัวจริงแล้วครับเปอร์เซ็นต์นะคะมีหูคู่เนาะมีหูคู่คู่กันอ่าโพสต์ขึ้นมานะคะส่วนทางต้าวหยองพี่น้องคะทางต้าวหยองกะกับโพสต์คือกันเด้อพี่น้องโพสต์ก่อนอีหล่าอุ๋งอิ๋งโพสต์รูปถ่ายนั่งอ่าอีหล่านั่งอยู่ใกล้ๆนะคะนั่งอยู่ใกล้ๆกันทำงานกับน้องอุ๋งอิ๋งหนึ่งวันครับเปิดว่ารายการก่อนบ่ายครับเปิดสันนะคะก็ถือว่าเป็นสองหมอลำอ่าดาวรุ่งดวงใหม่พี่น้องแล้วก็เป็นสองหมอลำดาวรุ่งที่เป็นหมอลำยอดกตัญญูพี่น้องค่ะต้าวหยองนี่ก็เพิ่งสร้างบ้านเนาะสร้างบ้านให้พ่อให้แม่อ่าแล้วเสร็จไปเบิ่งบ่โดนนี่นะคะกะสอง สองล้านกว่าอยู่มั้งนะคะถ้าแม่นจำบ่ผิดเนาะสาวน้ำยืนกับก็เคยได้ยินข่าวได้ติดตามข่าวต้าวหยองอยู่น่ะนะคะกะประมาณสองล้านนี่ล่ะนะคะถือว่าเป็นหมอลำดาวรุ่งดวงใหม่ที่ได้รับความฮักแพงจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คือกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะส่วนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็สร้างบ้านถึงแม้ว่าจะบ่ทันแล้วเสร็จแต่ว่าก็จ่ายเงินไปแล้วจังซี่เนาะสามล้านจังซี่ก็ถือว่าเป็นนักร้องหมอลำสองนักร้องหมอลำดาวรุ่งยอดกตัญญูนะคะโคจรมาพ้อกันพี่น้องในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดก็จังรอติดตามนะคะพี่น้องในส่วนนี้ในรายการที่อีหล่าได้ไปถ่ายมื้อนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นสาวน้ำยืนก็มาเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งโพสต์ขึ้นมาอีก อยากให้ครอบครัวสบายกะอดทนเอาอิ๋งว่าซั่นนะคะ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆเนาะก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันสนั่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปลงเรื่อง TikTok กันเนาะพี่น้องก็พากันมาคอมเมนต์บอกลูกสาวแม่น้ำยืนมื้อนี้อันตาสิมื่นบ่ขึ้นแล้วจังซี่นะคะก็ด้วยความเพลียความเมื่อยนั่นล่ะพี่น้องค่ะก็วิถีคนดังอ่าคือพ่อเพิ่นว่านั่นล่ะบอสโจเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะกะกว่าจะได้มายืนจุดนี้มือมีคนฮักคนหอม มือมีคิวงานเข้ามาถ้าแบบนี้ก็ต้องใส่ความอดทนเป็นธรรมดาคือว่าเนาะคือกว่าจะยืนจุดนี้ได้ก็บ่แม่นก็บ่แม่นมาง่ายๆแม่นบ่เมื่อมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่นะคะพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะอยากให้ครอบครัวสบายก็อดทนเอาอิ๋งเพิ่นว่านะคะแล้วก็ใส่รูปงามงามมากนี่พี่น้องเอ้ยไปเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อที่อ่า เฟซบุ๊ก ของอีหล่านะคะอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงส่วนอย่างอื่นสาวน้ำยืนยังยังบ่ทันเห็นเพิ่นโพสต์อีกเพิ่มเติมหรือโพสต์แล้วบ่พี่น้องแต่ว่ามื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่นะคะพี่น้องก็ตามไปเป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ อยู่ใกล้นะคะผู้ใดอยู่ใกล้ทั้งนั้นมื้อแลงนี่ทำการแสดงที่อีสานตะวันแดงคลองตันนะคะพี่น้องคะอีสานตะวันแดงคลองตันค่ะสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถนนพัฒนาการ อ่าเขตสวนหลวงกทมกรุงเทพมหานครอีสานตะวันแดงคลองตันนะคะพี่น้องอีหลาไทยรายการก่อนบ่ายคลายเครียดแล้วก็ต้องไปงานต่ออีกมื้อแลงนี่ก็พูดละลูกเอ้ยตีสองตีสามพูดละจังนอนทีเดียวโลด <laughs> จักสิว่าจังใดว่าซั่นเนาะจังนอนเทื่อเดียวโลดนะคะก็ถือว่าวิถีคนดังเนาะเป็นกำลังใจพี่น้องค่ะไปเป็นกำลังใจซอยอีหลาอุ๋งอิ๋งได้หลายเด้อมื้อแลงเด้ออีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อโจและทีมงานสาวน้อยมินิคอนเสิร์ตทำการแสดงนะคะอีสานตะวันแดงคลองตันนะคะมื้อแลงนี้ก็ไปเป็นกำลังใจส่วนผู้ใดบ่ได้ไปอ่าบ่ได้ไปเข้ากลุ่มปิดนะคะแม่นมื้อแลงนี่แม่นบ่เพิ่นจะชดเชยกลุ่มปิดนะคะผู้ใดที่เข้าไปถ่ายอยู่แล้วเนี่ยเขากุ้มเขากุ้มเพิ่นว่าเนาะพ่อโจเพิ่นโพสต์เนี่ยงานค่ำนี้แล้วนะนะ มื้อแลงนี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะชดเชยในกลุ่มที่ก่อนหน้านี้อ่าติดกันไว้นำนะคะเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเพิ่นเอิ้นเข้ากลุ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยไปไปไปเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามถือว่ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเอามาเว้าสู่กันฟังขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ